ธนิดาครับคุณมีเรื่องอะไรที่ไม่ได้เล่าหรือไม่ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบครับเนี่ย ผมได้ส่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับ ไปตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบพบว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับคดีซึ่งเป็นคดีฟอกเงินนะครับ
ค่ะ
คุณรู้จักบุคคลชื่อสมศักดิ์ศักดิ์ดีไหมครับเกี่ยวข้องยังไงกันครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก เดี๋ยวยังไงรอในส่วนของเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนะกำลังให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาส่งมาให้นะครับ
ค่ะ คดีฟอกเงินอะไรคะ
สักครู่ครับผมต้องรอเอกสารเพิ่มเติมก่อนนะครับผมถึงจะให้รายละเอียดที่ชัดเจนกับคุณได้นะ ผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะส่งรูปผู้ต้องหาตามสำนวนคดีนี้ให้คุณดูนะครับ
ค่ะ
ดูให้ชัดเจนนะครับและยืนยันว่ารู้จักหรือไม่รู้จักนะครับรู้บอกรู้ไม่รู้บอกไม่รู้นะ
รูปเต็มไม่มีเหรอคะถ้ารูปอย่างเงี้ยไม่รู้จักค่ะ
คุณสามารถขยายดูได้นะครับนะ
รูปเต็มเนี่ยหมายถึงหน้าเขาเต็ม
ในส่วนนี้นะครับ
มองกล้อง
เจ้าหน้าที่เขาได้ส่งรูปนี้มาให้ผมนะครับนะและข้อมูลทางเอกสารนะครับเนื่องด้วยมันเป็นคดีลับพิเศษนะครับนะผมวอไปที่เจ้าหน้าที่กองทะเบียนและประวัตินะครับให้เขาดำเนินการตรวจสอบตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับนะโดยนะครับมีหนึ่งสมุดบัญชีธนาคารซึ่งเป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพครับเปิดในชื่อของนางสาวธนิดาบุญจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีนะครับถามคุณนะครับคุณมีบัญชีธนาคารกรุงเทพไหมเคยเปิดไหม
เคยค่ะ
เคยเปิดนะครับ สอบปากคำสมศักดิ์เบื้องต้นนะครับสมศักดิ์ให้การกับทางเจ้าหน้าที่ว่าได้ซื้อสมุดบัญชีเล่มนี้มาจากเจ้าของบัญชีในราคาเล่มละ 12,000 บาทเพื่อนำมาใช้ฟอกเงินนะครับคุณได้ขายสมุดบัญชีให้ใครไหมคุณธนิดาคือหมายถึงตอนนี้สมุดบัญชีอยู่กับคุณใช่ไหมครับ สมศักดิ์ให้การนะครับว่าซื้อสมุดบัญชีมาจากเจ้าของบัญชีนะครับและหลังจากใช้ฟอกเงินเสร็จเนี่ยนะครับจะฟอกเงินเป็นจำนวน 10% ให้กับเจ้าของบัญชีนะครับ ยอดเงินที่ฟอกในชื่อบัญชีนะครับที่มีชื่อคุณนามสกุลคุณเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีนะครับมีจำนวนเงินนะครับ8,560,000 บาทนะครับ 10% นะครับจากยอดเงินนี้นะครับประมาณนะครับ856,000 บาทนะครับถามคุณธนิดาครับว่าคุณได้รับเงินส่วนนี้ไปหรือยังครับ เรื่องที่มีคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยนะครับนะคุณจะรับทราบอย่างชัดเจนหรือว่ายังไงครับคุณได้ขายสมุดบัญชีให้กับเขาไหมเพื่อเขานำไปฟอกเงินนะครับและเงินจากยอดจำนวน 10% เนี่ยนะครับนะประมาณ856,000 บาทเนี่ยนะครับนะคุณได้รับไปแล้วหรือยังครับหรือมีเงินเข้าไปในบัญชีไหนของคุณหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะครับ แต่ทางสมศักดิ์เนี่ยนะครับให้การกับทางเจ้าหน้าที่ว่าได้มอบเงินจำนวนนี้นะครับให้กับเจ้าของสมุดบัญชีไปแล้วนะครับนะคือเจ้าของบัญชีไปแล้วอันนี้คือสิ่งที่ควรต้องรับรู้นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตามที่เขาให้การนะครับผมได้แจ้งคุณเบื้องต้นไปแล้วนะครับนะและณขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ติดตามนะครับหาที่มาที่ไปของเงินจำนวน 10% นี้อยู่นะครับเพราะทางสมศักดิ์บอกว่าได้มอบให้กับเจ้าของบัญชีไปแล้วนะครับตรงนี้ผมก็ต้องทำการสอบถามคุณว่าคุณได้รับไปแล้วหรือยังนะครับหรือคุณมีส่วนเกี่ยวข้องไหมนะครับ คุณรู้ตัวไหมว่าข้อมูลส่วนตัวคุณรั่วไหลคือคุณรับทราบมาก่อนหน้านี้ไหมว่าคุณพัวพันกับคดีนี้อยู่หรือว่ายังไงครับและคำให้การของทางสมศักดิ์ศักดิ์ดีนะครับ สถานะคุณเนี่ยตกอยู่ในนะครับสถานะผู้ต้องสงสัยนะครับย้ำว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับนะในคดีฟอกเงินของสมศักดิ์ศักดิ์ดีนะครับโดยณขณะนี้นะครับบุคคลในเครือข่ายของสมศักดิ์ศักดิ์ดีนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามจับกุมมาได้แล้วทั้งหมดเนี่ย21 คนนะครับรวมกับตัวสมศักดิ์นะครับนะณขณะนี้นะครับกำลังเหลือที่ต้องขยายผลตามจับอีก100 กว่าคนนะครับในส่วน100 กว่าคนนะครับมีข้าราชการชั้นสูงนะครับมีพนักงานบัญชีธนาคารและมีตำรวจรวมอยู่ในจำนวนนี้ด้วยนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้นะครับ คดีนี้เป็นคดีความลับพิเศษนะครับมีคำสั่งห้ามนะครับเป็นตัวแดงชัดเจนว่าห้ามมิให้นำเปิดเผยหรือแพร่พายข้อมูลสำนวนทางคดีต่อบุคคลที่3นะครับ โดยนะครับในส่วนผู้ต้องสงสัยเนี่ยต้องเก็บไว้และรักษาไว้เป็นความลับในเบื้องต้นเป็นระยะเวลา7 วันนะครับหรือจนกว่าการดำเนินคดีจะแล้วเสร็จนะครับเพราะคดีนี้เป็นคดีลับพิเศษนะครับ ในส่วนของผมที่ผมสามารถเปิดเผยได้เนื่องด้วยผมเป็นนะครับเจ้าหน้าที่สัญญาบัตรที่สามารถนำเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้ได้นะครับ เพื่อนะครับในการดำเนินการของผมเนี่ยนะครับตามหน้าที่นะครับได้แจ้งให้คุณรับทราบตามสิทธิภาคประชาชนที่คุณควรได้รับทราบนะครับ ต้นนี้มีคำสั่งนะครับจากทางกรมนะครับให้ดำเนินการนะครับตรวจสอบบัญชีของคุณนะครับเพื่อแยกระหว่างบัญชีที่คุณเปิดถูกต้องตามกฎหมายด้วยตัวคุณเองนะครับและบัญชีที่ถูกแอบอ้างใช้หรือถูกนำไปใช้ให้ชัดเจนนะครับนะตรงนี้คุณจะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะครับผมกำลังแจ้งคุณว่านะครับเบื้องต้นนี้มีคำสั่งจากทางกรมนะครับนะให้ดำเนินการนะครับตรวจสอบบัญชีของคุณเพื่อแยกระหว่างบัญชีที่คุณเปิดถูกต้องตามกฎหมายนะครับด้วยต คุณเองและบัญชีที่ถูกแอบอ้างใช้หรือถูกนำไปใช้ให้ชัดเจนตรงนี้คุณจะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ไหมครับ
ร่วมมือได้ยังไงคะให้ดิฉันบอกเลขบัญชีกับพวกคุณเหรอ
ใช่ครับก็คือคุณต้องแจ้งในส่วนของข้อมูลบัญชีนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์คุณนะครับว่าคุณเนี่ยมีบัญชีที่คุณเปิดเองถูกต้องตามกฎหมายด้วยตัวคุณเองนะครับกี่บัญชีนะครับนะเพราะข้อมูลในส่วนนี้ผมต้องนำส่งไปที่ฝ่ายตรวจสอบให้เขาดำเนินการตรวจสอบให้คุณนะครับนะ